ใหม่ฟาร์มเฮาส์
รสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตชหอมเข้มทั้งโอวัลติน double ฟินด้วยบัตเตอร์สกอตช
หอมก่อนกิน
หรือจะกินก่อนหอม อืม ลองแล้ว
เลือกให้หน่อย
ใหม่ฟาร์มเฮาส์รสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตช
มีเดลิเวอรี่ด้วยนะ
Product ฟาร์มเฮาส์ขนมปังรสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตแบบแผ่น Price ราคาถุงละ สี่สิบห้า บาท Place จำหน่ายที่ท็อปเซเว่นบิ๊กซี ซี เจ แมคโครโลตัสช้อปปี้และฟาร์มเฮาส์เดลิเวอรี่ โปรโมชั่นเซ็ตขนมปังโอวัลตินบัตเตอร์สกอตซื้อ สาม ถุงพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท ปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท วิเคราะห์กลยุทธ์การตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์เป็นโฆษณาที่ต้องอาศัยบุคคลที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลในการโปรโมทสินค้าใหม่ๆสำหรับพรีเซนเตอร์ฟาร์มเฮาส์ขนมปังรสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตคือไมค์ภาคภูมิร่มไทรทองและอาโปนัทวินวัฒนกิติพัฒน์เป็นนักแสดงที่โด่งดังในเรื่อง KinnPorsche The Series วัตถุประสงค์ทางการตลาดให้ผู้บริโภคสัมผัสถึงรสชาติการกินขนมปังที่รสชาติโอวัลตินโดยตามปกติต้องกินขนมปังควบคู่กับโอวัลตินต้องเอามาทารสชาติเข้มข้นแสนอร่อยที่เต็มไปด้วยความเหนอะหนะซึ่งบางครั้งอาจไม่สะดวกล้างมือโดยทำสินค้านี้ขึ้นเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคในความอร่อยหอมรสชาติเข้มข้นโอวัลตินที่สะดวกไม่เหนียวเหนอะหนะ ข้อความที่จะสื่อถึงผู้บริโภคขนมปังที่มีความหอมของรสโอวัลตินและความนุ่มของขนมปังที่เหมือนกับเอามาทากับโอวัลตินและ key message หอมก่อนกินหรือจะกินก่อนหอม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ